สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีคลิปพยากรณ์ดวงชะตา เยอะเลย หลายช่อง YouTube มาก ๆ ทั้งหมดนี่พูดถึงเรื่องเดียวกันเลย คือชาวลัคนาราศีกุมในเดือนมิถุนายน 2568 นี่แหละครับ
ใช่ค่ะ มีข้อมูลจากหลายที่เลยนะ เราจะมาลองดูกันค่ะว่า เอ๊ะภาพรวมๆเนี่ย ทั้งเรื่องงาน เงิน ความรักของชาวกุมเดือนนี้มันจะเป็นยังไงกันบ้าง
เป้าหมายเราก็คือกลั่นออกมาให้เห็นภาพชัดๆ เนาะเอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่ภาพรวมก่อนเลย เหมือนธีมหลักๆ ที่หลาย ๆ ที่พูดตรงกันเลย คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ใช่ค่ะ
อาจจะแบบอยากปรับชีวิตอยากเริ่มอะไรใหม่ ๆทำนองนี้
คือน่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าแทบทุกแหล่งเลยนะ ชี้ไปที่คำว่าเปลี่ยนแปลงนี่แหละ อย่างแคนด้าพยากรณ์นี่ใช้คำว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยนะ
โอ้โห
อาจจะพลิกชีวิตได้เลย ส่วน King Five 465 ก็บอกว่ามีการสิ้นสุดบางอย่างเพื่อเริ่มใหม่ มันสอดคล้องกันเลยค่ะ ซึ่งอาจารย์ต่างก็ย้ำว่าต้องวางแผนนะ ปรับกลยุทธ์ดีๆ ช่วงนี้สำคัญมาก แสดงว่าไม่ใช่เล็กๆ แล้วล่ะค่ะ
โอ้โห ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ พอพูดถึงเปลี่ยนแปลงก็น่าจะโยงไปเรื่องงานด้วยสิครับ อันนี้ข้อมูลก็ดูมีสองด้านเหมือนกันนะ คือคนทำงานประจำเนี่ย Cafe Horo เขาเตือนว่าอาจจะเครียดกดดันหรือเพื่อนร่วมงานอาจจะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่
อืม
การคุยกันดีๆ ใช้เหตุผลเลยสำคัญมากๆ
แต่ว่านะ คนที่ทำงานอิสระฟรีแลนซ์กลับเป็นจังหวะดีเลยค่ะ ในการพัฒนาตัวเอง อาจจะต้องกล้าๆหน่อย ออกจากกรอบเดิมๆ ซึ่ง Cafe Horo ก็ชี้ว่าการใช้ connection เก่าๆ หรือ partner เดิมๆ เนี่ย อาจจะนำโอกาสใหม่ๆ มาให้ได้นะ
อ๋อเหรอครับ
โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนไปแล้วค่ะ แล้วก็ยังมีมุมบวกจากแคนด้าพยากรณ์กับอมรินทร์ทีวีด้วยนะ ที่มองว่ามีโอกาสก้าวหน้าเลื่อนตำแหน่ง หรืออาจจะได้งานใหม่ที่ดีขึ้นไปเลย
โอ้ ฟังดูมีทั้งเรื่องที่ต้องฝ่าฟัน แต่ก็มีโอกาสดีๆ รออยู่เหมือนกันนะ แล้วก็มีออนากรเสริมด้วยว่าหลังวันที่ 6 มิถุนาไป ความขยันจะกลับมา
อือฮึ
ซึ่งก็ตรงกับที่คาเฟ่โคโรกับคิงฟ้า 2465 บอกว่า ยิ่งขยันยิ่งทำเยอะหลายจ็อบ ก็ยิ่งมีเกณฑ์ได้เงินเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ แต่ก็มีกลุ่มที่อาจจะยังต้องรอจังหวะนิดนึง คือคนว่างงานนะคะคาเฟ่โฮโรมองว่าอาจจะยังอึดอัดหน่อย โอกาสที่เข้ามามันอาจจะยังไม่โดนใจเท่าไหร่
อืม
ซึ่งคันดาพยากรณ์ก็แนะนำว่าสำคัญคือเปิดใจนะ กล้าตัดสินใจลงมือทำไปเลย ถึงแม้จะดูมีอุปสรรคอยู่บ้างก็ตาม
ครับผม ถึงเรื่องงานอาจจะต้องลุ้นๆหน่อย ใช้พลังเยอะ แต่พอมาดูเรื่องเงิน อันนี้เหมือนจะมีข่าวดีนะครับ คาเฟ่โฮโรนี่ค่อนข้างชัดเลยนะ ว่าเป็นเดือนที่เงินมีเกณฑ์ไหลเข้าดี มั่นคง อาจจะมาจากผู้ใหญ่ ลูกค้าเก่า โปรเจกต์เดิมๆ
ใช่ค่ะ
หรือแบบยิ่งขยันยิ่งได้
แต่มีแต่ตัวโตๆเลยค่ะ
อ้าว
คือเรื่องรายจ่ายค่ะที่คาเฟ่โฮโรเตือนเหมือนกันว่ายังหนักอยู่นะ แล้วก็เสี่ยงมากที่จะใช้เงินตามใจตัวเอง หมดไปกับเรื่องไม่จำเป็นของสวยๆ งามๆ หรือแม้จะใช้เงินแก้เครียดอะไรงี้
อ๋อ เข้าใจเลย
ซึ่ง King Fa 2465 กับอมรินทีวีก็พูดแนวๆนี้เหมือนกันค่ะ ดังนั้นเนี่ยการวางแผนใช้เงิน อันนี้ต้องใส่ใจมากๆเลยค่ะเดือนนี้
แสดงว่าต้องมีสติเรื่องเงินมากๆนะครับ แล้วพวกโชคลาภเสี่ยงโชคอะไรพวกนี้แหละครับ พอจะมีไหม
เรื่องเสี่ยงโชคอาจจะยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะ ตามข้อมูลจากคาเฟ่โฮโร่แต่ก็มีโอกาสได้โชคจากทางอื่น เช่น ผู้ใหญ่ให้ หรือได้จากการเดินทางไกลๆ หรืออาจจะได้เงินคืนจากลูกหนี้เก่าที่แบบหายไปนานแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ
แบบนี้ก็ยังพอให้ลุ้นได้บ้างนะครับเนี่ย ขยับมาเรื่องหัวใจกันบ้างดีกว่าครับ อันนี้สัญญาณเป็นไงบ้างครับ
เรื่องหัวใจนี่ก็ หลากหลายเหมือนกันค่ะ คนโสดเนี่ยมีเสน่ห์นะเดือนนี้
ครับ
อาจจะมีคนเข้ามาสนใจแต่คิงฟ้า2465 ก็แนะนำว่าให้ดูดีๆก่อน หรือบางทีตัวเราเองนั่นแหละอาจจะยังอยากโสดอยู่ก็ได้ ส่วนคันดาพยากรณ์กับอมรินทีวีเขาบอกว่ามีเกณฑ์เจอคนถูกใจนะ ซึ่งอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วคนที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้วล่ะครับ เป็นไงบ้าง
สำหรับคนที่มีแฟนหรือมีความสัมพันธ์อยู่แล้ว Bird Eye View มองว่าอาจจะมีช่วงรู้สึกผิดหวังนิดหน่อย หรือมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวของอีกฝ่ายเข้ามา แต่ก็ดูเหมือนยังเลือกที่จะให้โอกาสประคับประคองกันไปนะคะ
อืม
ส่วน King Fa 2465 ให้ข้อมูลน่าสนใจว่าความสัมพันธ์ที่มันเคยคลุมเครือไม่ชัดเจน เดือนนี้มีเกณฑ์จะชัดเจนขึ้นค่ะ
อ๋อ ก็เป็นเรื่องดีนะครับ ส่วนคนมีคู่แต่งงานแล้วล่ะครับ
กลุ่มนี้ภาพรวมความสัมพันธ์ค่อนข้างมั่นคงดีค่ะ อาจจะมีเรื่องไปเที่ยวด้วยกัน เดินทางหรือวางแผนอนาคตกัน
ครับ
อันนี้ตามที่ King Fa 2465 กับอมรินทีวีบอกไว้ แต่อาจารย์ต่างก็มีเตือนนิดนึงเรื่องมือที่ 3 หรือความเข้าใจผิดกันง่ายๆ อาจจะต้องระวังเรื่องการสื่อสารกันหน่อยค่ะช่วงนี้
ครับผม สรุปแล้วคำแนะนำรวมๆที่ดูจะสอดคล้องกันจากหลายๆ ที่เลยก็คือ เดือนนี้ต้องเน้นใช้สติ เหตุผล วางแผนดีๆ สื่อสารชัดเจน
ใช่ค่ะ อย่างที่กาเฟโฮโรคิงพัน24665 อาจารย์ต่างพูดคล้ายๆกัน แล้วก็เรื่องการกล้าตัดสินใจลงมือทำที่คันดาพยากรณ์เน้นย้ำ อันนี้ก็รู้จะเป็นกุญแจสำคัญเลยที่จะคว้าโอกาสที่เข้ามา และแน่นอนต้องระวังเรื่องใช้เงินเกินตัวมากๆ อย่างที่คิงพัน2665 กับอมรินทีวีเตือนไว้
ใช่ใช่
รวมถึงการจัดการความเครียดความกลัวที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยค่ะ อันนี้กาเฟโฮโรก็เตือนไว้
มีคำแนะนำเรื่องทำบุญเสริมดวงด้วยนะครับ เห็นคิงพาน2465 แนะนำเรื่องทำบุญลงศพ หรือเกี่ยวกับโรงพยาบาล
อ๋อค่ะค่ะ
เพื่อเสริมดวงการเงิน แล้วก็มีเรื่องสุขภาพที่ต้องระวังเหมือนกันนะ เช่น ความเครียด ระบบทางเดินอาหาร อวัยวะที่เป็นคู่ หรืออุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ จากการเดินทาง อันนี้คิงพาน2465 กับอมรินทร์ทีวีก็เตือนไว้เหมือนกัน
สรุปก็คือมิถุนายนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมเหมือนเป็นเดือนที่โยนทั้งความท้าทายและโอกาสสำคัญมาให้พร้อมๆกันเลยนะคะ
ครับผม
มีเกณฑ์รายรับดี งานก้าวหน้ารออยู่ แต่ก็ต้องแลกมากับการรับมือความเครียด การตัดสินใจที่สำคัญแล้วก็บริหารเงินดีๆ
ดูเหมือนว่าการวางแผนดีๆ การสื่อสารอย่างมีสติ และความกล้าที่จะปรับเปลี่ยนหรือเริ่มอะไรใหม่ๆ เนี่ยแหละ จะเป็นตัวช่วยสำคัญเลยนะครับ ให้ผ่านเดือนนี้ไปได้ด้วยดีจริง ๆ
ใช่เลยค่ะ และพอมองว่าแหล่งข้อมูลต่างๆ เนี่ยย้ำเหลือเกินเรื่องการเริ่มต้นใหม่ การเปลี่ยนแปลง ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะ มีรูปแบบความคิดหรือพฤติกรรมเก่าๆ อะไรในตัวเราบ้างหรือเปล่า ที่ถ้าเราลองปล่อยวางมันไป มันอาจจะเปิดทางให้เราได้รับสิ่งดีๆ หรือโอกาสใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในเดือนนี้ ได้แบบเต็มที่มากขึ้นก็ได้นะคะ